แพนเค้ก เขมนิจ ทวงบัลลังก์ตัวแม่แห่งรันเวย์ แจ้งเกิดจากเวทีไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์ปี 2004 และได้ตำแหน่งสุดยอดนางแบบโลกจากเวที Model of the World ปี 2004 ที่ประเทศจีน บวกกับความสวยและความสามารถหลายด้านทำให้แพนเค้ก เขมนิจโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงแบบมีคุณภาพอย่างยาวนาน สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากเลยทีเดียวสำหรับนางเอกสาวแพนเค้ก เขมนิจ กับการเดินแบบให้กับแบรนด์ Poem ในงาน Bangkok International Fashion Week 2022 ที่สยามพารากอน เปิดตัวมาด้วยความสวย แซ่บแบบสับ ฟาดแรงด้วย inner และ attitude ระดับโลกเป็นเจ้าของตำแหน่งสุดยอดนางแบบโลกจากเวที
สม
Model of the World ปี 2004 อีกทั้งแพนเค้กได้มีการเผยภาพผ่านทาง IG พร้อมเล่าว่า keep cool เมื่อพี่ชอน brief ว่าให้จินตนาการว่าจะมีแฟนเก่าพาแฟนใหม่เข้ามานั่งอยู่ใน front row รอดูเราเดิน เพราะนั้นเราต้องแซบๆ นิ่งๆ แต่ยิ้มอ่อนได้ ตอนหยุด pose ให้ pose น้อยๆ แต่ทรงพลัง ตามนั้นเลยครับพี่ชอน ซึ่งเผยว่าทุกครั้งของการเดินแบบจะมีโจทย์ที่นางแบบต้องทำความเข้าใจกันเสมอ ขอบคุณพี่ชอนนะคะ